ได้สมรสกับดาบตำรวจประมวลคนเที่ยง และร่วมกันสร้างครอบครัวจนมีอาชีพที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น ท่านอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี และมีบุตรธิดาจำนวนสามคนดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง นายพินิจคนเที่ยง ปัจจุบันประกอบอาชีพค้าขาย ลำดับที่สอง นายพิชัยคนเที่ยง ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ลำดับที่สาม นายรัชพลคนเที่ยง ปัจจุบันประกอบอาชีพค้าขาย คุณแม่ละอองคนเที่ยง เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน ทั้งในด้านความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ มีอุปนิสัยเป็นคนอารมณ์ดี พูดจาไพเราะ วางตนเหมาะสม เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจ และเป็นที่เคารพรัก เป็นที่เคารพนับถือของญาติมิตร ทั้งใกล้และไกล และมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้อง และบุคคลทั่วไป อย่างหาผู้เสมอเหมือนได้ยาก คุณแม่ละอองคนเที่ยง เป็นแบบอย่างที่ดี ในการอบรมเลี้ยงดูบุตร ให้เป็นผู้มีความประพฤติดี มีคุณธรรม ซึ่งบุตรทั้งสามคนของคุณแม่ละอองคนเที่ยง เป็นคนดี เจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่ ในด้านของความขยันหมั่นเพียร ทุกคนมีอาชีพที่มั่นคง คุณแม่ละอองคนเที่ยง เป็นบุคคลตัวอย่าง ในด้านของการเป็นพุทธศาสนิกชน นอกจากจะปฏิบัติตนอยู่ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดแล้ว ท่านยังมีจิตอันเป็นกุศล ในการทำนุบำรุงพระศาสนา ด้วยการร่วมทำบุญกับวัดต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ